เอาขาคาบเข้าไป
ตามมา
เอาขากามเข้าไปนั่นแหม่ ตีลังกาทวน
กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ
เอาท้องมันแม่นอนหนีบแม่หูจังหนีบ
มา บ่ทันหูบ่ทันหูมีบ
เอาหนีบหนีบหนีบ หนีลง
บ่ทันหูมีบ
เอาตูด ตูดมานั่ง
อืออยากเล่นน้ำโพหลายกลัวว่ะ เออเออนั่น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  เออเออ
มันดิ้น
อืมลูกบอลมันบ่ฮู้อยู่ไงบอลมันกิ่งไง บ่ทันหูจังหวะ
ท่าน
เออบ่ทันหูจังหวะเออเอาขาคาบเข้าไป
ตามมา
เอาขากามเข้าไปนั่นแหม่ ตีลังกาทวน <laughs> บอกละตัว
นอนกาม กามมา
เออ
เออ กามมา
อืมอืม อืม อืม
เออหอบไข่
หมอบไข่เอ้ยโห หมอบไม่ได้ไข่ใหญ่กว่า
บอลกิน
ลูกบอลใหญ่กว่า อืมเพนสินอนอิงคือเพิ่นนอนอิงพี่ไดโนเสาร์
เอา
เอา มันอิงได้บ่ล่ะ อิงได้บ่ล่ะคะ
เอ้ย นุ่มบ่ เอ้ยนุ่มบ่นุ่มแต่ว่า
อ๋อเฮ้ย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  เอาแล้ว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  อ่อนอัวก็พอแล้ว อืม โอ้ย
นี่กี่เดือนแล้วครับ
เหนื่อย เดือนเดือนกว่าค่ะ
เดือนกว่าครับ
เฮ้เฮ้ดูดูดู
เดี๋ยวก้นมาอย่าง อืมนั่ง
ถอยตุดและถอยตุดและ อืม
โอ้ย
ค่ะ จ้าขับรถปลอดภัยค่ะ เอาจะขึ้นเกียร์พอเอ้ย
ตัวเมียแน่นอน
ตัวเมียค่ะ ดูดูดูไม่ยอมไม่ยอม
พังอะไรนะคะ
ใบข้าว
พังใบข้าวค่ะ ไม่ยอมไม่ยอม หืม
แล้วตัวเล็กชื่ออะไรครับตัวเล็กเนี่ย
หืม ตัวเล็กนี่น้องใบข้าวค่ะ ค่ะแม่เขานี่แม่ตายส่วนพี่เขาพี่ปีใหม่ค่ะ
แล้วก็น้องเขากลับมาบ้านหรือเปล่านะคะวันเสาร์วัน ที่สิบก็คือวันอาทิตย์
วัน วันอาทิตย์เหรอคะ
ใช่ใช่
ก็จะมาแค่คนเดียวนะคะมาแค่คนโต
อ๋ออยากจะชวนไปแบบไปตอนเย็นหรือเปล่านะคะวันที่สิบ
อ๋อ
อยากจะอยากจะชวนไปแบบบาร์บีคิวที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยบ้านบ้านคุณอูตรงเนี้ย
อ๋อค่ะ จ้าจ้าได้
เอา
อืม
มึงมาหลับ
ดูดูเหนื่อยแล้วปีนไม่ไหวแล้ว
วันนั้นมาหลับทั้งวัน
อ่า อืมตอนนี้ตื่นแล้วจ้า อืม อุ้ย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 เอ้ยสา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 ยกางเกงรุดเร็วพุ่นเล่นคักเล่นแน่พูด
โค้งหลุดแล้ว
<laughs> เออ
ตกใจ
อะไร
ว่า ว่า
เออ
เมื่อกี้จะโดนตัวนั้นฟาดงาฟาดงวงใส่ไงแล้วก็แบบกวัก้นี่เลย
โอ
เขาห่วงเขาห่วงลูกครับ ห่วงลูก
อืม
อ๋อห่วงเหรอ
เดี๋ยวมัดก่อนพอมัดก่อน
ง่วงน่ารักเนาะเด็ก
หืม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 
ๆอืมอุ้มไม่ได้หรอก
สายเดียวเลย
อืม
อุ้มไม่ได้หรอก
อุ้มยกไม่ขึ้นครับ
อืม เออนั่นแหละนั่นแหละ
เอาคอแตกเลยคนนี้
อ่ะนอนลงนอนลงเออนั่นแหละเอ้ยดึงดึง <laughs> ตีลังกาปางงางบ่
น่ารักอ่ะ
เอ้ ย ฮึบฮึบ เอาลุกลุกลุก
ค่อยๆหนุนลูกค่อยๆหนุน
ยังไม่ชินนะคะของเล่น วันแรก ได้ลูกบอลนันแรก
เอาพอจับเลย
หนูยังไม่ชิน
เอาพอจับไปเห็นมันประกบถอน
ไม่เหมือนพี่ไดโนเสาร์เลยพี่ไดโนเสาร์ไม่พลิกนะ
อันนู้นก็ลูกเขาใช่ไหมคะ
ค่ะอันนั้นเป็นเป็นพี่เขาค่ะ
อ๋อ
เจ็ดปีค่ะพี่ปีเขาได้เจ็ดปีแล้ว โอ้ตุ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 
เอาเจ็บ น้ำหนักนี่
เนี่ยนั่นนั่นพอดีถอยหลังมานั่งแต่ว่านั่งบ่ได้
ปล่อยลงหน่อยว่าติดกันเป็นกัน
ลูกบอลกิ่งก่อน มาเร็ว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 
อันหนึ่งเป็น
โอ้ยหลุดเมื่อไรชุดนี้
หมาก็น่ารักแมวตัวนั้นอ่ะ
กาเนี่ยกาแฟเพื่อนเขาเขาเล่นด้วยกันเขาชอบเล่นด้วยกัน
อ๋อ
นาน เอาไปอ่อนแม่ละบัดนี้เอา เอา
จะกินจะกิน
ไปอ่อนแม่เฉยเลย หืม อุ๊ย เอา เอาคือตาหักแท้บัดนี้ อยากน้ำแม่ตินั่น ฮะ มานี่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  เออ
คอยนั่งนี่อย่านั่งไว้มันจะล้ม
เออ อืมมวนละได้บัดนี่
เออคอยนั่ง
เพิ่งจะรู้ว่าเขาทำแบบนี้ อืม
เออ
น่ารัก
บอล
อืม
ผมจับให้ก่อน
หืมหืม โอ้ย ชบาแก้วติ โบแดง
อุ้ย เล่นทั้งวัน
โอ้โห โอ้โห
คอยเริ่มออกอีกหน่อยแล้วเราเริ่ม
ติ บอลมันใหญ่กว่าหนูเออ บอลมันใหญ่กว่าหนูจ้า ฮึบฮึบ
ลุกไม่ไหว
ฮึบมา นั่นตา
เฮ้ยเขามีชุดนี้ด้วยเหรอ
กางเกงไอ้ตรงนั้นเป็นปลอกขาค่ะ
อันนั้นขา
อ๋อ
แต่ว่ามันหลวม
รวมเลย
อืมก็เลยหลุด
โอ้ ฟุตบอลโอ้
สิขี่พอดีกว่าจังไดก็จะขี่พอ
แล้วนี่ก็บ่กิ่งนี้เนาะ
ลูกบอลมันหนูจะกิ่งนี้เนาะ พ่อบ่หูกิ่งเนาะนี่ เล่นทั้งบอลทั้งพ่อเลยนี่
ติดขากัน ทับขากันจะเลยแบบ เอ้า
เอาเอาเตะบอลหนี สินอนพอเนาะเอา
เอาดูฟุตบอลนี่เนี่ย เออ
อืม
ตามไป ตามไป นม
โอ้ยสวัสดีค่ะ เอาสวัสดีค่ะสวยๆก่อน
สายสวยสายสวย
สวัสดีค่ะเร็ว
ที่มาครั้งที่แล้วอะหลับ
เอ้ ยสวัสดีค่ะไหนค่าใหม่ก่อน
สายสวย แรก
เอาค่าสวยๆ
น้อยก็จะนอนนอนบ่อยช่วงนี้ก็นอนเป็นเวลา
อืม
เริ่มโตขึ้นก็จะเริ่มจะกิน จะนอนจะเป็นบางช่วง
โตขึ้นมาก็จะเริ่มเล่นเยอะกว่านอน ติดพ่อมาก เป็นลูกแง่ไปแล้ว อืมเหมือนตุ๊กตา เอ้ยเอ้ยนั่น มาอ่อนพ่ออีกแล้ว มาอ้อนพ่ออีกแล้ว มามานี่นั่น
ก้นก้นก้น
อืมอืม
ก้นก้นก้น
เนี่ย
เอ้ยเห็นรองเท้าแน่เลย
ให้รองเท้าเลยชอบเล่น
อืม น่าชอบชอบชอบเล่นรองเท้า
อ๋อ
อืมน่ะ ไงยา เอเอเอ โอ้ยหนูใส่ไม่ได้
อ๋ออยากเห็นรองเท้า
นั่นนั่นนั่น หนูใส่ไม่ได้ได้ลูก <laughs> คุ้มเสียวรองเท้าอย่างเดียว <laughs> นั่นนั่น
ขาเกียร์
นั่นเอาขาเคลียร์อีก
ไหนขอจับเล็บหน่อย
เออ
อืม
อืม
มันจะแข็งอยู่ตรงเป็นเล็บ แต่ว่าฝ่าเท้าก็จะนุ่ม
อืม
เท้านิ่มเท้าอยู่
เหยียบเหยียบ
เหยียบอีก
แต่ว่าเขาเล็บจิกถึงจะ เจ็บอยู่เล็บเล็บจิกเพราะว่าเล็บมันแข็ง
อ๋อเล็บจิกได้ด้วยเหรอ
เล็บใช่เขาจะเอาเล็บอะไอ้นี่เรา
ครับมันจะเอาเล็บ เกี่ยเกี่ย
นั่น
ครับ
เนาะ
ใช่ค่ะเล่นทั้งวันเลย
โอ้ถ้าผมเขามาเล่นด้วยนี่เล่นจนเพลียจนค่อยนอน
อืมอืมอุ้มใส่รถไปเลยอืม
ลายหนูก็เข้าไปหาแม่
อุ้มใส่รถไปเลย อืม
อันนี้คือกระดูก
ใช่ค่ะตรงนั้นจะเป็นกระดูกช่วงขา
อืม
โอ้สนใจแห้งรองเท้ารองเท้าพี่ก็เปื้อนหมดแล้วลูกเอ้ย
อันนี้เคยอาบน้ำยังนะคะตอน เมื่อเช้านี้อาบไหมหรือไม่
ก็ อาบอาบค่ะอาบช่วงเย็นเย็น
อาบตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นเย็นเย็นอาบอยู่นี่แหละสายยางเพราะว่า
อืม ไม่แต่
ยังไม่ได้
น่าจะหนาวแล้วเขาไม่ค่อยอาบหรือเปล่าอาบไหมคะถ้าสมมติฝนตก
<laughs> หนาวก็อาบเหมือนเดิมค่ะ
อ๋อถ้าฝนตกก็อาบ
ถ้าถ้าฝนตกเขาจะออกไปเล่นเนี่ยน้ำฝนข้างรั้ว
อืม
เขาชอบน้ำอยู่แล้ว อืม คืออ่อนละบัดนี้
อ๋อตอนนี้กินแต่นม
ใช่ค่ะ ตอนนี้หนูกินแต่นม
กินอย่างอื่นไม่ได้เพราะฟันยังไม่
ฟันยังไม่ออก
ฟันมันแข็ง
ยังไม่ใหญ่ยังไม่แข็งแรง
แต่บ้านลุงอู๊ดก็คือขออารมณ์เหมือนแบบมีเหมือนเขี้ยวอ่ะตัวเมียื
โอ้ย อ มเขาเขาเรียกไหน
ท่านเขาบอกเขาหนาอืม
เหมือนพี่ปีอ่ะ พี่ปีก็มี
อ่าอ๋อ
ใช่
ตอนแรกคิดว่าเอ้ยช้างตัวเมียเขาไม่ไม่มีเขี้ยวมี
ตัวเมียมันจะมีกำลังแค่แต่แม่เขาไม่มีไม่มีทั้งสองข้าง
มีช้างตัวเมียเขาเป็นไหน
ตัวเล็กก็ดูดู
แน่แน่แน่
ช่วง
อ่ะ อ่ะ
โตสักหน่อยค่อยถ้าถ้าตัวไหนมีมันก็จะค่อยๆตูนออกมาถึง
อ่ะ
ขนาดงา
อันนี้คือเขาเอ่อทางญี่ปุ่นเขาจะบินมาวันไหนอะคะ
เดี๋ยววันพรุ่งนี้เขาบินมาแล้วเขามามาดูสำรวจก่อนแต่ว่าถ่ายจริงๆวันที่เก้า
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
วันที่เก้าก็คือมาที่นี่ แล้วก็เดี๋ยวแบบอาจจะเดินมาบ้านคุณอู๊ดอะไรเงี้ยด้วยเอ้ยบ้านบ้านบ้านคุณสม
อืม อืม จ้ะ
แบบวันนี้แบบพาน้องมาดูช้างไง
จ้ะ อืม สนใจรองเท้านะเนี่ย
และอันนั้นก็คือน้องเขาแม่เขามีนมแบบลูกเขายังกินอยู่ป่ะหรือว่า
กินค่ะกินเพราะว่าเรายังไม่ได้เลิกนมประมาณสองปีอะค่ะ
อ๋อ
สองปีขึ้นไปถึงจะเลิกนม
ตัวเล็กมันกินหญ้ากินอะไรได้มาถึง
อืม
เขากินหญ้าได้กินหญ้าเป็นนะคะเนี่ย
อืมดึงได้แล้วดึงมือ
อืม อุ้ยนิ่งเลย เอ้า
ดึงมือ
เออ
อืม
เอ้า นิ่งแล้ว เอ้า บ่แม่นมักบ่าวซะละบ่ ฮะ เอ้ย เอ้ย
น้องเขามีไฟใช่ไหม
ไหน
นี่นี่
<laughs> เขาจะมีจุดแบบนั้นล่ะค่ะทุกเชือก
จุกจุก อ๋อมีทุกเชือก
ใช่
มันเป็นรูตรงเวลาช้างตกมันนะ นะรูเวลาช้างตกมัน
อืม
ฮัลโหลค่ะ
อืม งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่นะคะ แม่แม่ บ๊ายบายจ้า
บ้านใช่บ้านคุณสม